รากหญ้ากีฬาไทย NBT ร่วมกับผู้สนับสนุนอาทิสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ บริษัท CAK International จำกัด FVT RSV Racing และตูนสุทธิสาร เดินทางไปมอบอุปกรณ์การกีฬาและทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านศรีปทุมวันอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายพงศักดิ์จาแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานมอบ พร้อมด้วยนายภูริพัฒน์บุญมารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 นายฟูศักดิ์เลี่ยมแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีปทุมวัน และนายเมธีทิพชิต ประธานศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านศรีปทุมวันร่วมเป็นสักขีพยานล่ะครับ
วันนี้ อีกรายการหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่จัดโครงการในการมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่ เด็กและเยาวชนของโรงเรียน
บ้านที่
ศรีปทุมวันบ้านผมนะครับ เป้าหมายก็คือในการจะสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างชาติเนี่ยอย่างไรเราก็ต้องสร้างทรัพยากรมนุษย์ของเรานะครับ ก็ผมคิดว่าวันนี้สำคัญที่สุดถ้าเราสามารถ สร้างทรัพยากรมนุษย์ หรือสร้างเยาวชนเราเนี่ยให้มีความคิด ในเรื่องอุดมการณ์ในเรื่องคุณธรรมนะครับ ก็ผมคิดว่าบ้านเมืองจะเดินไปอย่างสะอาดผ่าเผย
โรงเรียนของเราก็จะนำอุปกรณ์ที่ท่านได้เตรียมให้เนี่ยนะครับ ไปใช้พัฒนาเด็ก ที่เขาชอบ อย่างใดก็พัฒนาอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมของโรงเรียนเนี่ย ขณะนี้ก็ยังขาดอยู่นะฮะยังขาดอยู่ท่านยังขาดอยู่ในเรื่องของงบประมาณที่จะเข้ามาสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ในเรื่องของสนามเรื่องของถนน วันนี้ ได้ของงบประมาณไปยัง ต้นสังกัดก็ 2-3 ปีก็ไม่ได้ทีนะฮะ อาคารเรียนซึ่งขณะนี้เนี่ยไม่มีอาคารเรียนที่ได้รับงบประมาณจากรัฐมาหลังเดียวก็คือโรง หอประชุมเท่านั้นแหละครับ นอกนั้นเป็นงบที่เกิดขึ้นจากการบริจาคการหาทุนมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ได้ทำงบประมาณขอไปก็ยังไม่ได้นะครับ วันนี้ผมคิดว่า ช่องทางนี้ก็น่าจะ สร้างโอกาสให้กับลูกๆที่นี่ได้มากขึ้นนะครับ
โดยก่อนหน้านี้รากหญ้ากีฬาไทย NBT ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์การกีฬาและทุนการศึกษาจากหลายหน่วยงาน เพื่อนำมามอบให้กับเด็กๆในโครงการรากหญ้ากีฬาไทยเพื่อน้องที่ขาดแคลน วัตถุประสงค์เพื่อต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ในการส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชน ใช้กีฬาเป็นบันไดไต่เต้าไปสู่อนาคตที่ดี ทั้งบนเส้นทางนักกีฬาอาชีพ หรืออาชีพอื่นๆ ภายใต้แนวคิดรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนล่ะครับ
ในนามของ สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และก็ในนามของคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ มอบให้กับเด็กๆและเยาวชนในเรื่องของการกีฬาโดยเฉพาะกีฬาแบดมินตันตอนนี้เป้าหมายหลักและก็วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือการส่งเสริมให้แบดมินตันเป็นกีฬาสำหรับมวลชนทั่วไป นะครับซึ่งเราก็ส่งเสริมทั้งในระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับทีมชาตินะครับฉะนั้นกิจกรรมที่ทาง NBT ได้ประกอบขึ้นครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราได้วางไว้ก็ยินดีที่ได้มีส่วนร่วมและก็หวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะได้จัดให้มีขึ้นอีกต่อไปครับ
FBT เนี่ยก็เป็นเอกชน แม้จะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะคะที่ช่วยขับเคลื่อนการกีฬาของประเทศนะคะแต่เราภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้เป็นส่วนชิ้นสำคัญส่วนนั้นนะคะแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับทาง NBT ด้วยนะคะที่ ได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ กีฬาเนี่ยมีความสำคัญมากทำให้เราห่างไกลจากปัญหาสังคมทุกๆอย่างและ FBT เนี่ยทั้งดีใจทั้งภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนซึ่งเราทำมายาวนานเกินกว่า 50 ปีแล้วค่ะ
สำหรับโรงเรียนบ้านศรีปทุมวันตำบลบางมะเดื่ออำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 เปิดสอนระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษามีนักเรียนทั้งสิ้น 157 คนซึ่งทางโรงเรียนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬามวยไทยนะครับจนทำให้น้องเมเมวดีหีดหนูหรือเพชรชมพูเกียรติเพชรมงคลศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านศรีปทุมวันติดทีมชาติไทยและคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนามด้วยแหละครับเอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงาน